อกมา <laughs> โอ้โหเด็ดจริงๆเลย
อ่า ทำไมคนจะไม่รู้เพราะหมอหนุ่มใส่เสื้อกกอกไป
เจอกอกมา
ไปที่ไหนไปโฮมโรบินสันเหรอ
อืม
ไปโน่นไป
ไปที่ไหน
โลตัสท่าพนม
โอเคนะคะ
ไปอ้าวทำไมได้ไปตั้งโลตัสพระธาตุพนม
สำหรับคลิปนี้นะคะไลน์นี้เรามาชม
ฮะ
ทำไมถึงได้ไปโลตัสพระ
หมอหนุ่มสร้างตัวตนในโลก
ก็ไปซื้ออุปกรณ์ไง
ธาตุพนม
ออนไลน์ได้อย่างไรนะคะ
ไปเอาอุปกรณ์เขา
เนี่ยนะคะ
สิ่งแรกที่เขารู้ตัวว่าเขาสามารถสร้างโลกตัวตนในโลก
อุปกรณ์ให้
นี่นะคะเขา
ออนไลน์ได้ก็คือ ไปโลตัสไปอะไรนะ
แม่ อะ
ไปโลตัส
ไป
ไปโ
โลตัส
พระธาตุพนมเลย
ลตัสสกลนคร
มีคนทักมีคนทัก
สกลนครมีคนทักใช่ FC
ใช่ไหม
พูดขึ้นมาเลย
อ๋อแสดงว่ามีคนรู้จักมากแล้ว
เข้าห้องน้ำปุ๊บไม่ได้เห็นหน้าเห็นตายนะ เราก็แค่พูดตัวตอบเฮ้ยไอพี่ออสอยู่ไหนยังไงเฮ้ยเสียงหมอหนุ่มนี่หว่า
อืม
<laughs> ตกใจเลยแล้วหมอรู้ได้ไง
ขนาดอยู่ในห้องน้ำยังรู้เลยใช่ไหม
ใช่แล้ววันนั้นเนี่ยไปแมคโครอ่ะสกลนครอ่ะกำลังหยิบมาม่านะไปกับต้นทางกอกเนี่ยไอคนยืนข้างนะ
อืม
เฮ้ยคุณว่าใครวะถามไปไอ้หมอหนุ่มนี่หว่า <laughs> ผมก็ตกใจต้นทักตกใจให้รู้จักหมอหนุ่มด้วย
อืมอันนี้
หมอหนุ่มไม่เคยรู้จักเขามาก่อน
ก็เป็นการสร้างตัวตนในรูปแบบโลก
เขาก็ไม่เคยรู้จักหมอหนุ่มมาก่อน
ไม่รู้จักผมก็งงเลยนะไม่รู้จัก
ออนไลน์เนาะเพื่อให้คนได้รู้จักเนาะ
ใช่
อืม
ผม
ใช่
แล้วอย่างนี้ผมจะไปรอดเหรอที่ไหนรู้จักผมหมดเลยเนี่ย
เอาก็ดีอะสิ
อืม
อะ
เวลาไปแบบเราไม่มีตังอะไรเงี้ยมีคนรู้จักอ่ะเลี้ยงข้าวเราไง
อ๋อขนาดนั้นเลย
<laughs> ใช่ไหม
ใช่
อืมดีออก
เขาเรียกว่าสร้างตัวตนให้โลกออนไลน์รู้จัก
แล้วก็ไปวีออนอีกไปซื้อโทรศัพท์เนาะ
อือฮึ อือฮึ
ไอ้ที่ไอ้บิ๊กซี
ใช่
หมอหนุ่ม เดี๋ยวบอกเขารู้จักหมอหนุ่มบอกกูไม่รู้เหมือนกัน ไอ้ร้อยงง
แล้วเราเอารถอะไรไปกัน
มอเตอร์ไซค์นี่คันนี้ใช่
มอไซค์เนี่ยนะ โอ้โห นี่นะคะ
ก็บอกหมอหนุ่มมันดังกันตรงไหนวะเนี่ยบอกมันดังผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อื
ขนาดพี่ดอนเนี่ยแกยังบอกว่าหมอหนุ่มนี่สุดยอดนะมีคนรู้จักเยอะนะ
ม
พี่ดอนบอกแม่แอดหนุ่มนี่ไม่ใช่ย่อยนะผมก็ผมไม่รู้ว่าคนรู้จักผมได้ไงนะ ผมก็เลยงงๆอยู่นะ
ดีแล้วมีคนรู้จัก
มาไปข้างนอกหมอหนุ่ม ยาหมดยางอย่าซื้อให้ <laughs> ร้านขายยาไปซื้อยาหมอหนุ่มเอายาอะไรเพิ่มไหม
อ่า
คนที่เข้าไปซื้อยาในร้านนะ
อืม
หมอหนุ่มคะจะเอายาอะไรไหมเดี๋ยวซื้อให้โง่ขนาดนั้นรู้จักผมด้วย
อืม
วิตามินบี
หมอหนุ่ม เดินเข้าร้านขายยาเหรอ
แล้วก็เจอลูกค้าเขามาซื้อขายยาไงมาซื้อยาเขาก็บอกหมอหนุ่มเอายาเพิ่มไหมเดี๋ยวซื้อให้ผมบอกไม่เป็น
เนี่ยนะคะเราก็ฟังหมอหนุ่มนะคะ
เอาเราจะมีคนเรียกพี่หมอหนูนาไหมเนี่ย
นั่นแหละ พี่หนูนาต้องทำยังไงดีเนาะ ไอ้แบบ
ไม่เขาขอแบบสร้างคอนเทนต์แบบ ยังไงก็ได้ยกเว้น <laughs> อย่าเป็นคอนเทนต์ด่า
เขาก็รู้จักพวกพี่แหละแต่ว่า มันก็รู้จักในส่วนนั้น
อ้าว ตอนนี้คนก็รู้จักแล้วแหละหนูนาน่ะหนูนา
ใช่
เนาะ
พาไปดูน่ะ
พี่เฟื่องบุญชูก็รู้จักแหละแต่ว่า
<laughs> ใช่โดนด่า
บางทีอ่ะ
โดนด่าบ่อย
โดนด่าเยอะยาว
ใช่ <laughs> โดนเยอะ
โดนด่านานมาก
<laughs> โดนด่าแบบมาราธอน
อย่างหมอหนุ่มมันสร้างประวัติศาสตร์ไปเยอะ
แล้วก็
ด่าไปด่ามาคนที่ด่าจะเข้าโรงก่อนนะ
เขาไปเข้าวัดแล้วเขาไปเข้าโรงแล้วเมื่อ2-3
แต่เรื่อง
วัน2วันมานี้เขาไปเข้าวัด
อ๋อเหรอ
แต่จะอยู่วัดได้กี่วันจะเข้าวัดได้กี่วัน
เหรอเออดีดีเออสาธุสาธุ
โลกโซเชียลทำให้คนรู้จักเราเยอะยอมรับนะเหมือนเราเหมือนไม่มีใคร รู้จักเรานะพอเราออกไปเดินดูนี่ไอ้คนนี้ไอ้นี่นี่ไง
อืม อืม
อืม
โอ้ยอมรับเลยเพราะเขาดูเนาะ
เนาะ
เพราะข่าวลุงพลดังขนาดไหน
อืม
หมอหนุ่มดังมาจากเสื้อภูไทย
ใช่เจ้าผู้ไทยใช่มาแรกๆใช่
แล้วก็เสื้อมาดิพีท
อืม
ใส่
ตอนที่หมอหนุ่มมาอยู่ใหม่ๆอ่ะ
ใครก็ถ่ายใครก็ถ่ายนะ
หมอหนุ่มใส่เสื้อภูไทยใช่ไหม
ตอนนั้นยังไม่มีลำเนาะยังไม่มี
ยังไม่มี
ใช่
ลำเนาะ
ลำใช่
อ่า
หมอหนุ่มซื้อเสื้อภูไทยใส่
เอาแล้วหมอหนุ่มซื้อที่ไหนคะ
ใช่ ป้าคำใสที่อยู่ร้านอยู่ตรงนี้เป็นคนแรกที่
อ่า
อ๋อ
ใส่เสื้อผู้ไทยเลย
เหรอโอ
อืม
ใช่
้นี่แหละเอกลักษณ์เนาะเอกลักษณ์ของแต่ละคนเนาะ
นี่เอกลักษณ์เสื้อผู้ไทย ผมมี
หมอหนุ่มใส่เสื้อ
ว่าโซเชี
สองตัว
ภูไทยตลอด
ยลจะจำได้อย่างไร
ใช่
โซเชียลจะจำได้เพราะว่า
เนาะมีจุดเด่นของตัวเองเนาะ
เขาจะใส่ตลอดแต่เขามีเสื้อข้างในอยู่เพียงแต่ว่าข้างนอกแกเป็นเสื้อ
อืม อืม
เป็นเสื้อผู้ไทย
ภูไทย แล้วใส่จนคนจำได้กี่คลิปกี่คลิปก็ใส่
ก็มี
เสื้อ
แต่เสื้อ
แต่เสื้อ
ผู้ไทย
ภูไทย
ภูไทยใช่
ผู้ไทย
จน
จะบอกหมอหนุ่มไม่อาบน้ำ
FC บอกว่า จน FC เข้าใจว่าหมอหนุ่มมีตัวเดียว
เดี๋ยว
<laughs>
ผมก็เลยเปลี่ยนเลยเป็นเสื้ออย่างอื่นนะ
จริงๆหมอหนุ่มมีหลายตัวอยู่
ใช่ใส่
นี่นะคะ
ก็คือเปลี่ยนใส่เสื้อภูไทย
ตัวอยู่ ใช่
อืม
FC ก็บอกว่าหมอหนุ่มเอาเสื้อเพิ่มไหมใส่เห็นใส่แต่อยู่ตัวเดียว
<laughs>
มาที่พีก็เลยมีเสื้อมาผมก็ใส่มาที่พีตลอดเลยนะเป็น
เออ
อ่าฮะ
เสื้อดำนะ
หมอหนุ่มก็ใส่เสื้อภูไทยตลอด
อืม
อ่า
คนก็จำได้
อืม
ใช่
นี่คือจุดแรกที่หมอคนจำหมอหนุ่มได้เนาะเ
เป็นแรก ใช่
อือฮะ
พราะว่าหมอหนุ่มจะใส่แต่เสื้อภูไทยสีดำเป็นเอกลักษณ์ไงใ
อื
ไม่เคย
ม
ส่ให้เป็น
ใส่เสื้ออื่นเลย
อื
เอกลักษณ์
ใช่
FC ก็สงสารนึกว่ามีตัวเดียวจะซื้อให้
ม <laughs>
ซื้ออีก
จะซื้อให้
เหรอเออ
จะซื้อเสื้อภูไทยให้มันตัวนึงก็หลายร้อยเนาะ
500
อืม
ตัวนึงก็
500
โอ้ยตัวหนึ่ง500เลยเหรอ
หลายร้อย
กางเกง500 เสื้อ 500
ผ้านั้นน่ะ
โอ้
ผ้า
ชุด
โห
แบบนั้นน่ะ
ละพันอ่ะชุดละพัน
ผ้าที่
เหรอ
เราไม่ได้ซื้อน่ะผ้าสวยๆน่ะ
เหรอ อ
เสื้อผู้ไทยนะแพง 500 บาท
ื ม เนี่ยนะคะเนาะ เป็นเอกลักษณ์ของหมอหนุ่มนะคะ
แล้วตอนนั้นมาก็ใส่เสื้อสีดำตลอด
จากนั้นหมอหนุ่มก็มีชามาดิพีชมาแจก
นะคะน้องระยิ้มเสื้อพี่เฟื่องหนึ่งตัวแล้วยิ้มใส่ได้สองตัวนะคุณวันลบสวัสดี
ใช่
เสื้อเนาะ
ค่ะ
ให้ผม 4-5 ตัวเลย
สวัสดียามสายๆจ้าเฟื่องมาสายก็มากดไลค์ให้
แล้วหมอหนุ่มก็ใส่แต่เสื้อชามาดิพีช
มาที่พี่ตลอดเลย
เหมือนเดิมค่ะขอบพระคุณค่ะ
ที่ ก็ใส่
คุณกาหลงกาหลงขอตัวไปนอนก่อนนะคะทุกๆ
เสื้อมาดิพีชอย่างเดียว
ได้
คน
ไม่ใส่อย่างอื่น
ค่ะ
ไม่
เลย
นอนหลับฝันดีนะคะคุณกาหลงนะ
ใส่เลย
จน
คะ
จนเขาเข้าใจว่ามีตัวเดียว
มือตัวเดียวอีก
ที่แท้มีหลายตัว
ใช่มาที่พีทให้หมอหนุ่มเพียงคนเดียวนะ5
อืม
ไปวัดก็มาดิพีช
ตัวเลย เขาสงสารหมอหนุ่มว่าหมอหนุ่มไม่มีเสื้ออะไรใส่เลย
อืม ไม่มีเสื้อผ้าใส่อ่ะ <laughs> นี่นะคะ
เพราะว่าเขาเห็นพวกคุณมีเสื้อนู้นนี่นี่ใช่ป่ะแต่ผมใส่มาที่พีทตัวเดียว
ใช่ อือหือ
ก็คือ
แต่ไม่ใช่ตัวเดียวมีหลาย
ใช่
มีหลายตัวแต่
ตัว
ในตัว
เหมือนกัน
ใช่
แต่ใส่อยู่อย่างนั้นแหละ
ได้อย่างนั้น
ใช่
ใส่จนยืดยานแล้ว
อืม
แล้วก็ได้รับเกียรติอีกเรื่อง
แล้วก็ได้ของลีอาตัวหนึ่ง ก็ใส่ของลีอาแต่ลีอามันมีตัวเดียวเนาะ
มัน อืม
เราไปทำไง
ทีนี้จากที่เสื้อภูไทยมาก็เป็นลุคมาดิพีช
ใช่
อืม
จากที่ลุคมาดิพีชปุ๊บเขาก็อยู่ๆเขาก็เปลี่ยนเป็นสีสัน
เพราะว่าใช่เพราะพี่
อืม
เป็น
แบบ
ธนันแจก
ตอนนี
แบ้บ
หมอหนุ่มก็มาในลุคของสีสัน
อ๋ออัน นั้นคุณธนันให้มาใช่ไหมโอ้โห
ใช่อะไรก็จะปรับเปลี่ยนมั่ง
สีแบบ สีแบบเจ็บปวดเลยเหมือนซูเปอร์แมนเลยพอไปยืนใกล้เอ้ยซูเปอร์แมนมายืนใกล้เราหรือเปล่าอะไรเงี้ย
นี่ก็เสื้อแจกนี่ยังไม่ได้ออกเลยเนี่ย
โอ้สวย
ก็ต้องเอามาใส่เขาบ้าง
เสื้อตัวนี้หนูมาขอแกะ
แล้วทำไมไม่แกะคะ
เทปแล้วเขาไม่ยอมให้แกะ
ไอ้แกะ
อืมเอาสาเหตุ
เขาอยากให้รู้ว่าเป็นเสื้อใหม่
เสือพาไปเอามาให้เขาบอกจากพี่ธนันหรือใครเนี่ยแหละจำไม่ได้นะ FC อ่ะ
เสื้อตัวนี้ใช่ไหม
น่าใช่
โอ้เสื้อสีสวยนะเหมาะกับหมอหนุ่ม
แจกมาทางครับ
ใช่เหมาะกับหมอหนุ่มเลย
เสือพาไปเขาบอกเสือพาไปฝากมาให้
อืมคุณกาหลงขอบคุณค่ะคุณจิรพรสวัสดีค่ะนะคะมากดไลค์ให้แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
เพราะเขาไม่ยอมถอด เทปออก
น้องรักยิ้มนอนหลับฝันดีนะคะพี่
จะให้รู้ว่าเป็นเสื้อ
เสื้อของคนที่
กาหลง
FC มาให้นะ
คนที่ให้เขาจะได้ดีใจ
อืม
เขาได้จำ
อ๋อ
ว่าเราใส่แล้วนะอะไรเงี้ย
ได้ว่าติดมาแล้ว
อ๋อ เลยไม่ได้ซักเลยใช่ไหม
อืม
ก็ซักมาเที่ยวแล้วแต่ว่าไอ้นี่
ไม่แกะออก
มันไม่หลุด
พี่ว่าจะถามอยู่นะแต่ว่าพี่แบบ เอ๊ะทำไมต้องติดอัพ
มีคนถามครับเพราะว่า
คือหมอหนุ่มก็จะมีคอนเทนต์ของตัวเองเสมอนะคะ
ผมใส่ไปห้างตัวนี้นะตอนที่อันนี้ซักมาเที่ยวนะก็เทปติดอย่างนี้มีแต่คนมองว่าหนูไม่แกะออกมันไม่เป็นไรครับ
อืม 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 อืมนะคะ
นะคะ
มันเป็นจุดเด่น
หมอหนุ่มก็จะดังที่เสื้อดังที่เสื้อไม่พอด้วยบุคลิกของหมอหนุ่มเองนะคะ
ใช่ใช
ไม่แมคโครก็สงสัยว่าไอ้
่
ขอบคุณที่เสื้อของเสื้อผ้าไป
เสื้อนี้เอามาจากข้างในหรือเปล่าขอ
นะคะ
อืม
ดูหน่อย
เป็นที่ประกบหมอหนุ่มดังเปี้ยงหมอหนุ่มดังใส่ตลอดคือเสื้อภูไทย
อืม ก็เป็นคอนเทนต์ของตัวเองเนาะ ค่ะ
ครับ
หมอหนุ่มดังจากเสื้อ
เสื้อ
ใช่อ
ดังจากเสื้อนะคะแล้ว
ผู้ไทย
ืม
ดังจากบุคลิกของหมอหนุ่มเองคือเป็นคนช่างพูด
ใช่ ใช่
ใช่
แล้ว
เป็นช่างพูด
อืมคุณกะหลง
ตอนนี้ใส่เสื้อภูไทย
สวยค่ะ
จ้ารักยิ้มจ้าคุณวันลบ
ไม่ได้นะพี่ เขาบอกหมอหนุ่มลำเหรออ้าวกลับกลายเป็นงานอีก
น้องรักยิ้มพี่วันลบสวัสดีค่ะนะ
<laughs> กลายเป็นลูกใหม่
หมอหนุ่มมีลำเหรอ
จะเป็นลูกใหม่ไปแล้ว
ใช่
อืม
พอใส่เสื้อภูไทยมาอีกครั้งหนึ่งหมอหนุ่มมีลำเหรอหมอหนุ่มมีลำอ้าวกลับกลายเป็นงานอีก
อืมอืม
ผมจะใส่ไม่ได้เหรอ
เป็นยุคใหม่แล้ว
อืม
ยุคใหม่แล้วนะ
ใหม่แล้วนะคะ
แล้วหมอหนุ่มก็มาดังจาก
ครับ
ขึ้นภูผาแอกอีก
ภูไว้อีกนะ
อืมใช่
หลายเรื่องนะ
อืม
ภูผาแอกหลาย
พี่หนูนาตามหาหน้าดูขับรถกับพี่ทีซีนะ
อืมอันนั้นแบบ
นึกว่าจะไปภูหลวง
จะไปเกาะพะงันใช่ไหม
ใช่ใช่
จะไปเกาะพะงัน
อืมก็เลยก็เลยเอ๊ะทำไมถึงตั้งใจที่จะเดินไปที่ภูผาแอก
อันนั้นพี่เฟื่องอยู่เปล่าไม่อยู่นะ
ไม่อยู่อยู่บ้าน
อ๋อ
ได้ยินข่าวอุ้ยหมอหนุ่ม
เขาตามหากันทั่วมาเลย
เป็นห่วงอยู่ไม่อยากให้ไปแต่ห้ามไม่อยู่
อืม เหรอ
มันเหมือนตามหาอะไรสักคนนึงครับมันเยอะมากคนเยอะมากอะ
ห้ามไม่อยู่แน่ๆ
อืม
ตามหาทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งยูทูบเบอร์อีก
อืม นะคะคุณวันลบสวัสดีจ้ารักยิ้มคนน่ารักนะค
โหพี่เกิน 20เนาะ
ใช่
มันไม่มีใครเคยตามหาแบบนี้เนาะ
ะ
คนไม่ตามก็ลุ้น
อืม
ใช่ลุ้นพี่หนูนาก็ขับลุ้นไปอย่างนู่นน่ะภูเขาภูหลวง
อืม
จ้ะ
อ
ครับแล้วก็ใจ
ไปคนละนัด
ื
น
ม
กันกับน้องนายแล้ว
ายโพธิ
เราไปคนละเส้น
อืม
ใช่
อืมแล้วไปตอนกี่โมงอ่ะถึงคนถึงรู้ว่าหมอหนุ่ม
ก็ช่วงเย็นแล้วเนาะช่วงเย็นแล้ว
กลัวค่ำก่อนกลัวเขาลงมาไม่ได้
ทนายสมเกียรติก็ตามโทรตามผมอีก
อืม
ถ้าเกิดมืดค่ำ
อืม
บ่าวต้นอีกเยอะแยะหมดเลย
แล้วเขาจะลงมาไม่ได้ไง
แล้วผลสุดท้ายใครไปเจอ
เดี๋ยวนะ
ใครไปเจอ
ก็เขาตามหาผมโทรศัพท์ว่าผมอยู่ที่ไหนทนายสม
โทรศัพท์
อืม
เกียรติบอกอยู่ไหนรีบลงมาเลยผมจะขึ้นเขาจะลงเขาแล้ว
ติดต่อได้แล้วก็ไป
เหรอ
เขาบัวแบกฝั่งนู้นน่ะผมจะเดินข้ามเขาไปอีกฝั่งแล้ว
รับ
ข้ามเขาภูผาแอกจากฝั่งนี้ไปฝั่งนู้น
เจอกระต่ายเจอหมูป่า
อ
แล้วก็เจอื
ม
ไอเห็นอะไรอะไรข้างบนอ่ะ
เหรอ
มันมีนะ
แล้วทำไมต้องจะไปเกาะพะงันแล้วทำไมไม่เดินตามถนนทำไมต้องเดินข้ามเขา
ก็อยากจะเดินข้ามเขาดูมันเป็นไงครับ
โอ้เหรอ
มันมีลิงด้วยลิงลมอยู่ด้านบนอ่ะผมยังเจอเลย
เหรอ
ใครว่าไม่มีมีนะ
อ๋อ
ผมเจอกระต่ายแล้วก็เจอหมูป่าเจอลิงลมแต่ว่าต้องเดินถึงมันเหนื่อยครับโอ้โหกว่าจะขึ้นไปได้
อืม อืมอืม อืมเนาะ
อืม จากเกาะพะงันแล้วหมอหนุ่มก็มีคอนเทนต์แปลกๆนี่แหละนี่
มัน ใช่ เนาะก็เป็นเอกลักษณ์ของหมอหนุ่มนะคะ
คอนเทนต์แปลกๆเป็นเอกลักษณ์ของหมอหนุ่มเอง
ตอนนั้นก็ตอนนั้นก็เข้าป่าครั้งหนึ่งใช่ไหมหลงป่าครั้งหนึ่งใช่ไหม
ใช่
เมื่อวาน
อืม
ลงสวน
FC
ตอน
ยาง
มานะ
นั้นพี่ยังไม่มาหลงป่าสวนยางคุณพอลลี่
อืม อืม เมื่อวานก็พาพวกหนูไปเที่ยวสวนยางอยู่นี่
ครับ
สวนยางไหน
นี่ด้านหลังนี่เที่ยว
นี่
เหรอ
ธรรมชาติ
เหรอโอ้ทำไมไม่เรียกพี่ไปด้วยอ่ะ
เมื่อวาน
อืม
เมื่อวานวันอาทิตย์ใช่ไหม
อืม
อืม
ใช่
FC มาเที่ยวกันเยอะนะ
อืม
เขาบอกว่าผมนอนอย่างนี้ผมเอาผ้าปิดหน้าอยู่นะ
อืม
เอ๊ะ มาดูอะไรกันเนี่ยเขาบอกอ๋อมาดูปู่ไพจิตรมาดูลุงพลแล้วก็มาดูเต็นท์หมอหนุ่ม
อ่าฮะ อืม
มาอยู่ตรงไหนเนี่ย
อืมอืม
บอกอันนี้แน่เจอแล้วเต็นท์หมอหนุ่มที่ออกข่าวเยอะๆ <laughs> ผมมากลับมาจากใครใครจะเอาออกเต็นท์
อืมอืม
มาดูเต็นท์หมอหนุ่ม
มีข่าวด้วยเด้อ
เหรอ โอ
ไอ้ที่มาดูนี่มาดูเต็นท์หมอหนุ่มใช่ไหม
้ ใช่ไหมไม่ได้มาดูอะไรใช่ไหม
ใช่ เขาบอกจะมาดูตั้งใจมาดูเต็นท์หมอหนุ่มมันเป็นยังไงออกข่าวหลายเที่ยวแล้ว
อ๋อ ใช่แล้วเป็นไงล่ะพอมาดูเต็นท์แล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับ เขาบอก สบายใจแล้ว
อืมนะคะ
ผมก็ FC มาดูสบายใจแล้วได้เห็นแล้ว
คุณวันลบนะคะตาชาญน้าตายน้าแตนะ
เพราะว่าหมอหนุ่มอยู่อย่างนี้จริงๆ
ใช่เขาคิดว่ามันแบบสร้างเรื่องสร้างอะไรมาเนาะ
คะ มี แม่พีลุงวางกับอีกหลายคนเอาโต๊ะหมู่บูชาไปถวายวัดถ้ำ
หมอหนุ่มเป็นคนอยู่ง่ายกินง่าย ไม่ยึดติดกับ
ครับ
สิ่งต่าง
ภูผาแอกกัน
ได้
โอ้สาธุสาธุนะคะสาธุนะคะ
ๆแม้แต่ตัวตัวเองก็ไม่ยึดติดว่าจะกินจะนอน
ครับ
ดีแล้วนะคะ
ยังไง